ผมมาการันตีอย่างหนึ่งเลยว่างานด้านนี้ไม่มีทางหายแน่นอนนะครับว่าจบไปในสิบปียังไงก็ยังมีงานนี้ให้ทำสวัสดีครับผมอาจารย์วัฒนยูยอดทองนะครับเป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศนวัตกรรมโมบายซอฟต์แวร์นะครับ สาขานี้นะครับเป็นสาขาที่เราเรียนเกี่ยวกับการพัฒนาเจ้าตัวโมบายซอฟต์แวร์นะครับแล้วก็พัฒนาเรื่องของเว็บไซต์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำระบบฐานข้อมูลนะครับการวิเคราะห์ระบบนะครับการวิเคราะห์ Data ต่างๆนะครับทางเราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของซอฟต์แวร์เป็นหลักเลย การหลักการก็คือเราจะเรียนรู้ก่อนว่า User หรือว่าผู้ใช้งานนะครับเขาต้องการที่จะได้ระบบหรือว่าแอปพลิเคชันแบบไหนที่จะ support ในการทำงานของเขาเนาะอันนี้เราก็จะต้องไปเก็บ requirement มาก่อนแล้วเราก็จะต้องออกแบบระบบฐานข้อมูลเพื่อที่จะใช้ให้ตอบโจทย์กับเจ้าตัวแอปพลิเคชันที่เขาต้องการนะครับพอเราได้เสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะมาเริ่มพัฒนากันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความสวยงามการใช้งานง่ายนะครับตอบโจทย์ในการเก็บข้อมูลในการ support เรื่องของ requirement ของ user เนาะแล้วเราก็จะทำการ production ออกมาว่าเออเราทำแอปพลิเคชันใน phase นี้ออกมาเนาะแล้วเราก็จะส่งต่อให้ user หรือว่าเอาไปใช้งานจริงได้อย่างไร ปีหนึ่งเลยเนี่ยเราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของพื้นฐานของ programming ในการเขียน logic ในการเข้าใจ syntax การเขียนโปรแกรมต่างๆในการใช้เครื่องมือต่างๆนะครับแล้วขึ้นมาในส่วนของปีสองเนี่ยเราจะเริ่มพัฒนา แอปพลิเคชันเบื้องต้นนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านของ mobile หรือว่าเป็นของเว็บไซต์นะครับเราก็จะเริ่มได้ลองจับต้องและขึ้นมาพอขึ้นมาในปีสามหรือปีถึงปีสี่เนี่ยปีสี่จะเป็นปีของโปรเจกต์แล้วเนาะใครๆก็น่าจะทราบกันส่วนในปีสามเนี่ยเราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของด้าน advance ขึ้นมานิดนึงนะครับไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์หรือว่าการออกแบบฐานข้อมูลการใช้งาน tool ต่างๆอะไรครับเราก็จะเข้าไปใช้งานแบบ advance มากขึ้นนะครับส่วนในของปีสี่เนี่ยมีทั้งตั้งแต่ออกไปทำสหกิจนะครับไปทำงานจริงไปลองลงงานจริงเลยว่าเออเราความรู้ที่เราเรียนมาเนี่ยสามารถนำไปใช้งานจริงได้ไหมสามารถไปเข้าอุตสาหกรรมจริงได้ไหมนะครับแล้วก็ทำโปรเจกต์จบนะครับ เด็กที่เพิ่งจบไปนะครับ สตาร์ทเริ่มต้นเนี่ยเขาจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน นะครับอ่าแต่ส่วนใครถ้ามีประสบการณ์หรือว่ามี portfolio ดีๆสามารถที่จะ สอบ cert ต่างๆได้เนี่ยเขาก็อาจจะเรียกเงินเดือนได้มากกว่านั้นอาจจะ สามหมื่น ถึง สี่หมื่น ขึ้นไปนะครับจบออกไปแล้วทำอะไรได้บ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นนักวิเคราะห์ระบบนะครับหรือว่า System Analysis เนาะแล้วก็หรือว่าจะเป็นโปรแกรมเมอร์นะครับหรือว่าจะเป็น Developer ต่างๆไม่ว่าจะเป็น Front End หรือ Back End นะครับทำ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ต่างๆก็สามารถทำได้นะครับแม้กระทั่งนักวิเคราะห์ข้อมูลนะครับก็สามารถทำได้เช่นกัน โอ้สบายเลยครับเพราะว่าปีหนึ่งของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะปูพื้นฐานแน่นนะครับทำให้ คนที่ไม่เคยเรียนอย่างผมเนี่ยตอนที่ผมเข้ามาเรียนปริญญาตรีที่นี่ก็สามารถเรียนได้โดยที่ไม่มีพื้นฐานเลยนะครับถึงจะจบสายวิทย์คณิตมาก็จริงแต่พอเราเข้ามาในด้านสายนี้เนาะมันจะไปเชิง programming เชิงการคิดใช้ตรรกะเยอะหน่อยเนาะแต่ในปีหนึ่งเนี่ยเราก็จะมีการปูพื้นฐานให้นักศึกษาสามารถเรียนต่อได้นะครับ จริงๆ ทุกวันนี้เนาะมีคอร์สสอนฟรีไม่ว่าจะเป็นของ Google สามารถเข้าไปอบรมได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนเรื่องของ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ นะครับหรือว่าเป็นเชิงของ programming นะก็สามารถที่จะศึกษาได้ด้วยตนเองก่อนเบื้องต้นว่าเฮ้ยเราชอบงานด้านนี้จริงๆไหมนะครับซึ่งจริงๆ หลักการมันคือการเอาชีวิตประจำวันของเราครับมาทำให้อยู่ในรูปแบบของแอปพลิเคชันแค่นั้นเลยนะครับเป็นการใช้ logic เข้ามาช่วย ถ้าพูดถึงเทคโนโลยีในปัจจุบันเนี่ยถ้าเราเห็นเนี่ยมือถือเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่อยู่ติดตัวเราตลอด ไม่ว่าจะตื่นหรือว่าเราจะนอน คนปลุกเราก็ไม่ใช่ใครก็คือมือถือเราเนาะคือจริงๆ ส่วนใหญ่เนี่ยผมมองว่าอุตสาหกรรมปัจจุบันเนี่ยมันเปลี่ยนไปค่อนข้างเร็ว แล้วก็สตาร์ทอัพเกิดขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นการตอบโจทย์ในเรื่องของเทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็น mobile application หรือว่าเว็บไซต์ต่างๆนะครับรวมไปถึงอุปกรณ์ ไอ โอ ที เนาะซึ่งทุกวันนี้สามารถที่จะถูกพัฒนาได้ด้วยตัวเราเองนะครับซึ่งอุตสาหกรรมต่างๆในปัจจุบันค่อนข้างที่จะมีเทรนด์ไปทางด้านนี้ผมมาการันตีอย่างหนึ่งเลยว่างานด้านนี้ไม่มีทางหายแน่นอนนะครับว่าจบไปในสิบปียังไงก็ยังมีงานนี้ให้ทำ